ดีค่ะนวดเพื่อสุขภาพดีตลาดหัวปลียินดีต้อนรับค่ะ
อยู่ในมุมที่ตัวเองมีความสุข ชีวิตเป็นของเรา ไม่จำเป็นต้องโดดเด่น ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เอาที่เราเองมีความสุข ไม่เดือดร้อนใครก็พอ
เชิญชวนลูกค้ามาสปาหน่อย
สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปลีตลาดสุขภาพดียินดีต้อนรับค่ะ มีบริการสปาแขนฟรีด้วยผลิตภัณฑ์สปามะกรูดนะคะ ยื่นมือฟรียื่นเท้าเสียตังค์มุมนี้นะคะ ที่ร้านนวดมนสปามะกรูดค่ะ
ยื่นมือฟรี ยื่นเท้าเสียตังค์นะครับแวะมาได้ที่ตลาดหัวปี ยินดีต้อนรับนะครับ ใครที่ไป เที่ยวงานประจำปีของวัดพระพุทธบาทเสร็จแล้วก็มาแวะเที่ยวกันที่ตลาดหัวปลีนะครับ